สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกกันสักสองคนคนนะครับ ตัวแรกเป็นสามกุกนะครับเนี่ย ตัวหลังนี่เป็นหลิ่วตันนะครับ เป็นนกเสียงเพราะๆอีกสองตัวนะครับ ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าเสียงเขานะครับจะไพเราะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวข้างหน้าเป็นสามกุกนะครับ เวลาเรียกเรียกลากๆนะ เรียกเรียกลากๆลากๆตัวหลังก็เสียงเพราะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย